ดิฉันชื่อนาง นฤมล อู่อรุณ อายุ 66 ปี อยู่จังหวัดนครปฐมนะคะ ดิฉันเครียดมาก เป็นโรคมาเป็นเซตเครียดจนเพื่อนบอกว่าเครียดอะไร ว่าเป็นอะไรอะไรเล่าให้เขาฟัง เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องเครียดนะ ตอนนี้มีอาหารเสริมเขาดีมาก คนที่บ้านเขาเป็นหลายคนนะเขาเป็นมา5 ปี 10 ปีเขายังหายเลย แล้วเราเป็นไม่นานเนี่ยสบายมาก ก็ไม่เชื่อไปหาหมอหมอบอกให้ลดอาหารลดอาหารไปแล้ว6 เดือนก็ยังไม่หาย ก็ปกติกินของดีๆ กินของมีปลา มีอะไรทุกอย่างก็ไม่หาย ก็ลองสั่งอาหารเสริมตัวนี้นะคะ มาทานดูประมาณสัก 2-3 เดือนไปวัดค่าไตดีขึ้น ก็เลยสั่งมากินเรื่อยๆ พอ6 เดือนไปตรวจคุณหมอบอกว่าไตหายแล้วนะ ตกใจว่าไตเราหายไปไหน เขาบอกว่าค่าไตดีขึ้น ทีนี้เสร็จแล้วเขาก็บอกไขมันก็ไม่มี ความดันก็ไม่มี ทุกอย่างเบาหวานก็ไม่มี เลยฟังคุณหมอแล้วดีใจ คุณหมอไปทำอะไรมา ก็ไม่บอกว่าเราทานยาอาหารเสริมตัวนี้มาที่เขาแนะนำก็มาคิดดูว่าที่ทานไปแล้วอันนี้ไม่แพงเลย ที่เราอายุ 66 ทานยาหรืออาหารเสริมตัวนี้ หายดีใจมาก ไม่รู้จะพูดยังไง พูดได้อย่างเดียวว่า ดีมาก และมาตอนหลัง ก็เลยสั่งตัวนี้มา อีก อันนี้ก็กินได้ อาหารเสริมเหมือนกัน หัวใจ ไขมันเบาหวานทุกอย่าง แต่ดิฉันจะสลับ กันกินนะคะ วันนี้กินอันนี้พรุ่งนี้กินอันนี้ เรามีน้อยเราก็กินน้อย เรามีมากเราก็กินมาก วันละ2 ซองก็ได้ หรือวันละซองก็ได้ เพราะของเขาดี แล้วก็หาย เชื่อนะคะ ไม่ได้โกหก พูดความจริง ตอนนี้ค่าไต ดีแล้วค่ะ คุณหมอยังตกใจว่า ไปทำอะไรมา แต่ตอนนี้พูดได้เลย ค่าไตของดิฉันนะคะ อวดได้เลยนะคะ นี่นะคะ ค่าไตค่ะ ค่าไตของดิฉันนะคะ เห็นไหมคะ จะชัดไหมคะ ค่าไตค่ะ สุดยอด อาหารเสริม2ยี่ห้อนี้ ขอรีวิวแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ